สวัสดีตอนเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยเกษตรวันหยุดภานุนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่สั่งจองชุดเลี้ยงตั๊กแตนเข้ามาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดโดมชุดมุ้งนะครับ การเลี้ยงตั๊กแตนต้องเตรียมหญ้าก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มือใหม่สนใจนะครับ ในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ก็ต้องมีแหล่งหญ้าให้เพียงพอในการ เลี้ยงตั๊กแตน เพราะว่าหญ้าเป็นหัวใจหลักนะครับ อาหารของตั๊กแตนนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดอนุบาล ลูกตั๊กแตนนะครับ ที่เพื่อนๆให้ความสนใจเยอะนะครับ ขนาด 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับ ท่านใดที่ติดต่อมานะครับ อาจจะรับสายช้าเพราะว่าติดสายเพื่อนๆ โทรเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็สายซ้อนกันเข้ามาเยอะ แล้วก็ติดต่อได้ทางเพจเกษตรวันหยุดภานุนะครับ ท่านใดโทรมาก็ 089-562-8926 นะครับ โทรเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า สายเรามันซ้อนกันเยอะนะครับ เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่ากระแสมาแรงจริงๆนะครับ ในการเลี้ยงตั๊กแตนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ สร้างรายได้ ภายใน 30 วันนะครับ ในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตน เลี้ยงแล้วขายไหนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตลาดมีเยอะ รับไม่อั้นนะครับ ตั๊กแตนไม่ว่าจะเป็นขี้ตั๊กแตนนะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับ สามารถเอาไปใส่ต้นไม้ก็สวยงามเลยนะครับ ไม่ต้องไปหมักนะครับ ไม่ต้องไปผ่านการ คายแก๊สนะครับ สามารถตักสดๆจากคอกไปใส่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปให้ อาหารปลานะครับ กินพืชก็กินดีนะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับ ในการเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มาแรงแน่นอนนะครับ เพื่อนๆถามมาอีกว่า เลี้ยงกันเยอะๆแล้วตลาดจะไม่ตันเหรอนะครับ ตลาดไม่ตันแน่นอนนะครับ เพราะว่าตั๊กแตนเป็นอาหารนะครับ แล้วก็ สามารถทอดเป็นกับแกล้มทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับ อีกอย่างก็คือเป็นโปรตีนทางเลือกนะครับ โปรตีนผงนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงตั๊กแตนก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเลี้ยงในระยะสั้นนะครับ ระยะสั้นใช้เวลาแค่ 30-60 วันนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้แล้วนะครับ เพื่อนๆบอกว่าถ้าเลี้ยงแล้วจะทันกับคนอื่นไหมทันแน่นอนนะครับ ช่วงนี้เราก็เก็บไข่ทยอยเก็บไข่นะครับ เลี้ยงไป 30 วันนะครับ ตั๊กแตนก็จะจับคู่แล้วก็มาไข่ให้เรานะครับ ไข่ก็ขีดละ 1,000 บาทนะครับ กิโลละ 10,000 บาท ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในตลาดขายไข่อยู่นะครับ การขายตัวตั๊กแตนแต่ละฟาร์มยังไม่เปิดขายตัวนะครับ ขายแค่ไข่นะครับ ของเกษตรวันหยุดภานุก็เป็นชุดทดลองเลี้ยงนะครับ ที่เพื่อนๆให้ความสนใจเยอะนะครับ ก็จัดใส่ชุดไว้ให้นะครับ มีเงินหลักร้อยก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ เริ่มต้นจาก 500 บาทนะครับ แล้วก็ขยายสู่ฟาร์มใหญ่ได้นะครับ หลายๆท่านที่ซื้อไปก็กำลังไข่แล้วนะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆดีใจมากนะครับ โทรมาขอบคุณท่านเกษตรวันหยุดภานุนะครับ ที่ช่วยจัดชุดทดลองเลี้ยงให้นะครับ ตอนนี้เลี้ยงเก่งแล้วอยากได้ชุดใหญ่ก็สั่งชุดใหญ่เข้ามาหลายท่านนะครับ เราเริ่มต้นจากทุนหลักร้อยก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ เป็นการสร้างอาชีพสร้างแหล่งอาหารความมั่นคงด้านอาหารนะครับ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเราเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจนะครับ อยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มก็ติดต่อล่วงหน้าด้วยนะครับ 089-5628926 แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ชุดพ่อแม่พันธุ์เราเก็บเข้าไปไว้ในโกดังเพื่อที่จะเร่งผลิตไข่ส่งเพื่อนๆที่สนใจในการเลี้ยงนะครับ ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมปลูกหญ้าไว้เยอะๆนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยงนะครับ ขอบคุณครับ